ใครที่กำลังดวงตก เคราะห์ซ้ำกรรมซัด ทำอะไรก็ไม่ราบรื่น ติดขัดไปหมด แนนแนะนำให้มาที่วัดอรุณเลยค่ะ แค่ชื่อวัดก็เหมือนเป็นแสงสว่างให้กับชีวิตเราแล้ว วันนี้แนนมาพาไหว้พระขอพร พระเจ้าตากสิน ขอให้การงานรุ่งเรืองมีชัยชนะในทุกๆเป้าหมาย แล้วที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือ ลอดพระแท่นพระเจ้าตากสินที่ท่านได้ใช้นั่งกรรมฐานค่ะ เขาว่ากันว่าจะช่วยแก้อาถรรพ์แก้ดวงตก เสริมบารมี โดยเราจะต้องลอดทั้งหมด 3 รอบนะคะ ตอนลอดก็ต้องวนออกฝั่งขวาประตูทุกรอบเลยค่ะ ซึ่งก่อนลอดพระแท่นเราจะต้องบอกชื่อนามสกุล อธิษฐานเรื่องที่เราต้องการหนึ่งเรื่อง และเอาหน้าผากไปแตะที่แท่นบรรทมแบบนี้ และกลั้นลมหายใจลอดไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ และความลับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลอดให้เป็นทางตรงพยายามอย่าคดเคี้ยว ชีวิตเราจะได้ราบรื่นไม่สะดุด ซึ่งอันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ และภารกิจสุดท้าย แนนไปมูวัดไหนก็จะต้องพกนี่ไปด้วยเสมอกับนี่เลย ทองสุขชุดอานิสงส์บุญ ชุดสังฆทานที่สามารถพกไปทำบุญได้ง่ายๆ ไม่ใหญ่เทอะทะอีกเช่นเคย
ทองสุขบุญมงคล สังฆทานที่พระสงฆ์ใช้ได้จริง